ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมแต่คลิปนี้ผมจะมารีวิวเสื้อนะครับอ่ะ เสื้อ เด็กบนดอย นี่สองตัว เฮ้ยเอาพึ่งซัดครับผม อันนี้คือ ตัวที่หนึ่งครับผมก่อนที่จะมาตั้งชื่อเป็นชื่อช่องว่าเด็กบนดอยก็ผมตั้งเป็น คำว่า เด็กบ้านนอกนั่นเองนะครับผมนี่ฮะอันนี้คือชุดตัวนี้ก็ นี่ คือทองตอนที่ผมเล่นเกม Free Fire หนักๆอะนะแล้วอยู่ใน clan สำนักหมูด้วยกันนะผมแล้วก็สั่งเสื้อด้วยกันนะผมนี่ฮะแล้วก็ชื่อช่องก็เด็กบ้านนอกนะครับผมนี่ ทางข้างหน้าครับผมนี่ฮะโอเคนี่เนาะ มาในส่วนของตัวที่สองนะครับผมตัวที่สองก็ผมก็ เป็นชื่อช่องที่สองเนาะ นี่ เด็กบ้านนอกภาษาอังกฤษข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เด็กบ้านนอกอ่ะเด็กบนดอยเนาะนี่ฮะแล้วก็โลโก้ ไม่ใช่โลโก้อ่ะก็คือเป็นรูปภาพเฉยๆเนาะ ทางข้างหน้าครับผมเขียนว่า YouTube แล้วก็โลโก้ นิดนึงเนาะนี่ครับผม นี่นะ โอเคครับผมแล้วรอบนี้ตัวที่สามนะครับผมมา ตัวที่สามของเราเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆเลยนะผมบอกเลยว่า สีทองนะครับ เราแกะก่อนนะ ผมจะเอาแบบคอปกอย่างเดียวอ่ะมันจะดูดีเนาะ นี่ฮะนี่ ดูทางด้านคอปกครับผม เสื้อพิมพ์ลายนี่บอกเลยว่าแพงนะ <laughs> นี่ไงคอปกดีครับผมซับเหงื่อได้ดีเนาะนี่โลโก้ของผมเลยนี่โลโก้ของผมเลยนะฮะนี่ ทางข้างหน้าสกินคำว่า นี่ ไปไหนกันนะครับผมเพราะว่าYouTube เด็กบนดอยก็เที่ยวอย่างเดียวเนาะ <laughs> ถ้าเที่ยวก็ผมก็จะลงคลิปเนาะแต่ นี่ทางข้างหลังครับผมเด็กบนดอยเขียนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับแล้วก็ทาง ข้างล่างนะผมก็แฮชแท็กเนาะคำว่าได้เสมอนะครับผมนี่ฮะโลโก้ครับผมโอเคชัดเจนดีนะครับผม ขาวสวยสะอาด นะฮะโลโก้ที่มาก็มาจากช่องประทัดนะครับผมเนาะนี่ครับผมรูป ประทัดแล้วก็มี รูปโลโก้ของผมเนาะที่ผมใส่เสื้อสีชมพูตัวนี้แล้วก็ถ่ายไว้เนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยตรงนี้นะผม รูปประทัดรูปไฟนี่ ต่างๆนานานะผมนี่ฮะ โอเค ส่วนรอบๆรอบๆจะเป็นรูปดาวนะ รูปดาวก็คือลูกชื่อดาวก็เลยใส่ไว้นะฮะโอเค3ตัว นี่ เด็กบนดอย เด็กบนดอยมาถึง3ตัวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนี่โอเคครับผมจะประมาณนี้ผมแค่ มาแกะรีวิวให้ดูเสื้อเฉยๆนะครับผม ไปละท้ายที่สุดนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ